หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ concealer sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ลูกค้าขอถามถึงเรื่องไอจีนิดนึงเห็นลงภาพช่วยโปรโมทละครพี่วีเอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อยังไง
ก็คืออินสตาแกรมคือพี่อ้อยให้ลงว่าคือพี่อ้อยลงว่าประมาณว่าอินคืออะไรนะเดี๋ยวนะงงเลย <laughs> คือพี่อ้อยลงว่าคือเนี่ยฝากโปรโมทละครเรื่องนี้ด้วยถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นเนี่ยก็สามารถโปรโมทได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็วันนั้นไปช่อง7พอดีแล้วก็มีโบชัวอันเนี้ยอยู่ค่ะซึ่งมีแค่เรื่องเดียว เพราะพอดีเลยละครกำลังจะ on air ก็ถ่ายลงให้
แต่ดูเราเขินๆเนาะ
ไม่ตลกอ่ะคือไม่ใช่คือเราไม่ได้ tag พี่วีนะ tag พี่อ้อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวคนมองว่าช่วยพี่วีโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ถามว่าช่วยไหมก็ช่วยแหละก็ยอมรับตรงๆว่าก็ช่วยแต่จริงๆละครเขาก็ดีอยู่แล้วคือเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของนักแสดงช่อง7ที่ช่วยนักแสดงด้วยกันเพราะว่าตอนนี้เราก็เหมือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันนี้ที่รอคอยอะไรเงี้ยก็คือมีการแบบไปพบปะแฟนๆแล้วก็แบบแจกโบชัวอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเหมือน
ช่วยกัน
ทำงานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่วีว่ายังไงบ้างคะมี feedback จากเขาบ้างหรือยัง
พอเห็นเราขึ้น
ยังไม่ทราบต้องไปถามพี่วีค่ะ
อย่างนี้มันจะตอกย้ำว่าเรากลับมาคุยกับพี่วีแล้วหรือเปล่า
ไม่ค่ะหนูว่าถ้าเกิดคุยคงไม่ต้องลงหรอกอะไรเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือหนูบริสุทธิ์ใจจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่ได้มีขอบคุณแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราโปรโมทให้เขาต้องปลื้มอยู่แล้วแหละพี่
หนูว่าเขาก็ต้องขอบคุณแหละเนื้อเหมือนแบบเราก็ช่วยอ่ะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยแค่พี่วีนะก็ช่วยทุกคนที่เล่นในละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แต่เห็นเรื่องอื่นยังไม่เห็นโปรโมทให้เลยนะ
เออ
หรอ
เออ
ก็ช่วยนะจริงๆก็ช่วยนะจริงๆถ้าเกิดมีใครมีแบบให้ลงแบบช่วยลงให้ก็ลงให้ค่ะ
แต่นี่ละครพิเศษ
มันเจอบูชวนเดียวจริงๆนะ <laughs> ไม่เจอบูชวนอื่นเลยอะค่ะ
อืมอ่ะ
เห็นว่าช่วงนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนว่าเราเนี่ยเป็นสาวฮอตมากตอนนี้
หรอคะ
มีหนุ่มๆหลายคนนอกวงการเลยอ่ะ
หนุ่มนักธุรกิจ
อ๋อก็คงเป็นจังหวะว่าเราอาจจะโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็เหมือนแบบไม่มีคนเมาว่า
เออเออ เรา
ไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มนักธุรกิจไม่มี
โห
ยังไง
จริง
ก็จริงๆมองว่าไม่มีก็ได้เราจะได้ <laughs> ดูว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ยังไงอะหนูว่า มันก็ความจริงมันก็คือความจริงอะค่ะเดี๋ยวว่าถ้าวันหนึ่งมันมีการทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ปิดอยู่แล้วอะแต่คือที่ผ่านมาก็คือบอกเป็นพี่เป็นน้องกันนะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยไปไหนกับใคร2 ต่อ 2ส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนไม่ต่ำกว่า5ชีวิตไปด้วยกันเยอะมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพี่เป็นน้องกันซะส่วนใหญ่ค่ะ
เรียกว่าฮอตไหมครับตอนนี้สำหรับตัวเรา
ฮอตไม่อะค่ะหนูว่าหนูก็เรื่อยๆอย่างนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยเราโฟกัสงานมาก่อนคือถ้าฮอตเรื่องงานจะ happy มากถ้าเกิดเรื่องความรักอาจจะแบบอ๋ออย่าพึ่งดีกว่า
งงไหมคะที่บอกว่าเราไม่มีจริงแต่แบบว่า
เพราะว่าเราไม่เคยเราไม่หนู
ไม่เคยมีภาพ
ใช่หนูหนึ่งหนูไม่เที่ยวห้างแบบไม่แบบไปแบบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่อันนี้คือเป็นพี่เป็นน้องกันก็โอเคทานข้าวกันพูดคุยเรื่องธุรกิจกันอะไรเงี้ยพี่ส่วนใหญ่ก็คือจะทำธุรกิจอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่ค่ะมันก็เลยทานข้าวมันก็เป็นร้านมันก็ไม่ได้คนเยอะอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ
หลาย
แต่
ก็
คนก็เลย
เขาเนี่ย
เรียกว่าคุยกับหนุ่มนอกวงการคนนี้ใช่ไหมที่เป็นนักธุรกิจอยู่
จริงๆอะหนูไม่ได้แบบเป็นแบบ
พิเศษ
คนนี้เป็นพิเศษอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือเรามีโอกาสได้แบบ จังหวะนี้จะได้เจอกับพี่คนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไปหลายคนแล้วก็คือส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้แบบให้ความหวังเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาเขียนว่าในหลายๆคนมีหนึ่งคนมาวินในอยู่ในใจ
ไม่มีใครมาวินเลยค่ะส่วนใหญ่
เออ
เป็นพี่เป็นน้องกันคือใครที่จะดูแล น้องๆกลุ่มหนูแบบว่าด้วยใจแบบไม่ฉันชู้สาวได้มากที่สุดคนนั้นก็จะอยู่กับกลุ่มหนูได้นานที่สุดอะค่ะเพราะว่าเราอยากให้เป็นพี่เป็นน้องกันนานๆช่วยเหลือกันดีกว่าอะไรเงี้ย
ไม่มีแบบพิเศษเลยเหรอคะปุ๊กลุ๊กแบบมาวิน
ยังนะคะยังเลยค่ะยัง
แสดงว่าตอนนี้ก็เท่าเทียมกันหมดทุกคน
มันหลายคนก็
ก็ไม่ถึงกับเท่าเทียมคือทุกคนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆค่ะ
มันเขาก็มองว่าเหมือนแบบว่า สร้างผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเพื่อแบบว่ากลบข่าวพี่วีเอยพี่เอสเอยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยคงไม่สร้างค่ะจริงๆก็ หนูเชื่อว่าใครที่มีโอกาสเห็นก็คือเห็นนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเกิดไม่เห็นหนูก็ไม่ได้แบบจะพยายามออกมาเพื่อให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แสดงว่าใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติคือถ้าสมมติว่า มีภาพออกมาก็จะชี้แจงได้ว่าคนนี้เป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตราบใดที่ยังไม่มีภาพชี้แจงหนูก็คงแบบก็คงเป็นเรื่องในส่วนที่เรายังไม่ถึงเวลาที่จะพูดในส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวคนจะมองว่าเรากักไหมเพราะว่าแบบโอ้โห
กักไหมก็คงถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันคงไม่กักอะค่ะแต่คือทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้พิเศษเนาะ
มันต้องใช้เวลาใช่ใช่ค่ะเราไม่ไว้ใจใครง่ายอะตอนนี้พูดเลย ไม่ไว้ใจใครง่าย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว